ดังดัง ยาวไป เกลือใส่หยังกับหวาน น้ำตาลใส่หยังกับเข้มคนเฮ็ดดีย่อมได้ดีคนเฮ็ดซัวย่อมได้ซัวครับพี่น้องครับ
ของไทยรักไทยได้ท่านนายกทักษิณเพิ่นสิตั้งพรรคเพิ่นสิสู้นั่นแหละเนี่ย ผมก็คือฮอดลูกพี่ผมล่ะครับเป็นนายกอบจตอนนั้นคือท่านยงยุทธผมก็เลยชวนเพิ่นไปหาท่านยงยุทธรอตระกูลแล้วก็เว้ากันผลสุดท้ายท่านยงยุทธก็โอเคก็ท่านยงยุทธก็ว่าเอาทางนั้นมาท่านทักษิณตั้งไทยรักไทยท่านก็ท่านยงยุทธก็สิได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้อำนวยการพรรคไทยรักไทยประจำจังหวัดแกก็คือบ้านท่านนายกยงยุทธลูกสาวเพิ่นพอมาลงเลือกตั้ง กะ ให้เรามาหาเสียงซอย นะ เสียเสียเต้นณัฐวุฒิใสเกลือณัฐวุฒิใสเกลือก็บ่ได้หนีจากไทยรักไทยจักเทื่อมันบอกครับบ่ได้หนีจากเพื่อไทยมันบอกครับทุกคนเขาก็หูจักตอนนี้ฮะผมก็บ่เคยเห็นว่าการเมืองใหญ่เขามาเกี่ยวของกับ การเมืองน้อยเพราะว่าสิเป็นสจหรือเทศบาล ไอ้ตอนที่บอมเบอร์สามขึ้นมาใส่ซะเพื่อสิให้พี่น้องจำเบอร์สามแต่บ่แม่นทนายเสี่ยงเด้อเป็นบอมเด้อครับเที่ยวนี้เบอร์สามเป็นเป็นเฮียบอมเฮาครับ เรากับเพิ่นไปตีเนาะครับไปบอกอยู่หันอยู่นี่ก็ตีเทศบาลอันนั้นก็บ่งามอันนี้ก็บ่งาม โอ้ยอีหยังน่าเบิ่งดนๆแล้วมันสีงามน่ะเนี่ยเจ้าของเบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งดนหลายก็เออคำว่าสิเปลี่ยนใหม่ว่าซั่นมันก็ต้องใส่เงินใส่ทองมันต้องเฮ็ดประชาคมบัดสิเฮ็ดถูกใจผู้นั้นเฮ็ดถูกใจผู้นี้ซุมื้อนี่โซเชียลหลายหลายแต่หันอยู่คือเก่าบ่มีไผว่าเด้ล่ะเอออ่าอันนี้ก็คือกันเราก็ไปวายผมอยากเป็นนัก บ่มีหน้าที่ก็มี เป็นจังไดผมว่าหันว่ามีหน้าที่นี่เป็นการหาเสียงที่ผิดระเบียบผิดกฎหมาย บอกก็ไปบอกบอกมาบอกให้เนติบัณฑิตไทยนะครับเนี่ยเนติบัณฑิตไทย เออ อันเพื่อเสียใดเนติบัณฑิตไทยเนี่ยมันต้องจบนิติศาสตร์ซะก่อนจากนิติศาสตร์แล้วก็มาเป็นเนติบัณฑิตไทย
สินสุริยะวนากุลนะครับชื่อว่าบอม เกิดยุคกาฬสินธุ์นะครับ บ้านผมอยู่กาฬสินธุ์ เรียนเกิดยุคกาฬสินธุ์ครับ ผมนึกว่าออกเลยเห็นคนหลายดีใจหลายอีหลี ค้าขาย บ้านผมอยู่ตรงถนนเทศบาลยี่สิบสาม ซื้อร้านว่าโคเตี๋ยวชุน ขายเครื่องมือสร้าง บางคนก็เคยไปซื้อของ บางคนก็บ่บางยังบ่เคยไปเนาะ
ขออนุญาตพี่น้องจักหน่อยเติมน้ำไปเรื่อยๆปกตินี่ถ้าแม่นว่าบอกกับพี่น้องเห็นคนหลายๆกันสิต้องขอเวลาจักชั่วโมงหนึ่งเด้ครับ แต่ว่ามื้อนี้มันเพิ่นบัดว่ามันสิหนาว อันว่ามันสิหนาวมันสิเย็นก็เลยเอ้าก็บ่หลายดอกสิอธิบายให้ฟังที่ว่าเด้ยังเด้อครับยังบ่ได้เลือกตั้งเทศบาล สิอยู่จนพุ่นละครับอยู่แก้ไขเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆหลังจากที่เพิ่นหลังจากที่เพิ่นปฏิวัติแล้วเพิ่นก็มาปกครองมันบ่ล่ะครับคสช แล้วเพิ่นก็มาให้มีการเลือกตั้งเพิ่นก็ให้อบจเลือกตั้งก่อนนั้นเทศบาลนี่เลือกตั้งจำได้บ่ครับเมื่อนั้นวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบแปดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนั้นเลือกตั้งสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สิครบวาระสี่ปี ยังครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นนายกอยู่เลยครับมื้อเช้าก็ยังมามื้อเช้าก็ยังมา รณรงค์ให้ไปเลือกตั้งกับเจ้านายกับท่านผู้ว่าอยู่นี่ครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปเปิดงานเปิดงานเผอิญว่าเทศบาลเฮา
จังหวัดกาฬสินธุ์ขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ มามือนี้ค่ะเป็นเวที การเลือกตั้ง จริงๆแล้วเนี่ยทั่วประเทศนี่มีการเลือกตั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบจกาฬสินธุ์ค่ะ และก็อบจทั่วประเทศ แต่จังหวัดกาฬสินธุ์มีการเลือกตั้งเฉพาะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเฮาเรียกว่าสจ ตะกี้เฮาก็เอิ้นกันง่ายๆว่าสจ ก็คือเฉพาะสมาชิกเนื่องจากโตไข่มุกเองยังดำรงตำแหน่ง